นี่ก็จะมารีวิวชุดล้อติดมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ ตัวล้อมันจะมีระบุข้างของมันนะครับ มี LR นะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้คือ R นะครับ ข้างขวานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้างซ้าย ก็จะเขียนไว้ว่า L นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมนี่นะฮะ เราต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับ ข้าง R อยู่ข้าง R ข้าง L อยู่ข้าง L นะครับ ทีเนี้ยพอเรามาต่อใช้งานเนี่ย ตัวล้อเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการเคลื่อนที่แบบแกน x แกน y นะครับ ก็คือมันไม่ได้เลี้ยว ก็คือมันจะสามารถเคลื่อนอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย มันสามารถเคลื่อนแบบแกน x แกน y ขวาซ้ายได้เลย ไม่มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนี่ย ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนล้อทั่วไปที่บอกว่าต้องตั้งวงเลี้ยวติว อันนี้สำหรับเหมาะเข้าซอยแคบๆที่แคบๆได้ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ใครจะเอาไปลอง DIY อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์โปรเจกต์นักศึกษาก็ลองดูได้ครับ ขอบคุณครับ